ดูที่มันจะว่ายังไงอีกธนาคาร ไม่เคลื่อนไหวสองนาทีเอาเราออกจากระบบธนาคารเฉยเลยมึงบ้าเปล่าธนาคารออมสิน
ไปยังไงมาไงเราเช็คไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บล็อกเราจากธนาคารเรา
ล็อกเฉยเลย โว้ปัญญาอ่อนเลยแอป
แอปธนาคารออมสิน
มึงให้กูใช้เหี้ยอะไรสองนาทีหนึ่ง
แม้เราไม่มีการเคลื่อนไหวสองนาทีเอาเราออกจากระบบเฉยเลยอะธนาคารอะแอปธนาคารอะ บ้าเปล่า พอเข้าไปอีกทีบล็อก <laughs> ไม่ให้ใช้
โอ้ ว่าแม่งเนี่ย ปัญญาอ่อนแต่แอปธนาคารนี่
<laughs> แจ็คไว้เจออย่างแน่ผัวหวยธนาคารก็ใส่บ่ได้ <laughs> แอปธนาคารเขา บ่มีการเคลื่อนไหวเขาบล็อกซ้ำ เงือดหลายโอ้ย
เคลื่อนไหวอะไร วันนี้กูก็โอนเข้าไปตั้งเกือบหมื่นไอ้สัตว์โอนเงินเข้าธนาคาร
หาว่ากูไม่เคลื่อนไหว
เออ กดเข้ามาหากูไม่เคลื่อนไหวเกินสองนาทีว่าซ่านไอ้เปรต <laughs> สองนาทีมึงยังกูเข้าไปทำเหี้ยอะไรนักหนาทุกสองนาที
<laughs> บล็อก
โอ้ยแอปปัญญาอ่อนแท้ธนาคารแล้วกูเข้าอีกทีบล็อกกูจ้อย
เงือดแหง
ไปด่าแม่งอีก
กูเสียงกูเสียงกูเสียเวลากูเข้าธนาคารอีกแล้ว
อืม
โอ้ย เงือดไหล อารมณ์เสียคุณผัวบอกอารมณ์เสีย
เหี้ยอะไร จะเช็คยอดกันหน่อยแม่ บอกกูเฉย
อารมณ์เสียแบบนี้อารมณ์เสีย
กูไม่เข้ากูท่องสองนาทีแม่งก็ เอากูออกจากระบบเฉย เอ้ย <laughs> อะไรของมันวะ
คุณไม่คุณไม่มีการเคลื่อนไหวสองนาที
กูเพิ่งเคยเห็นนี่เลย
โดนลบออกจากระบบ
กูเพิ่งเคยเห็นนี่เลยเว้ย
แอปธนาคารออมสินด้วยพี่น้อง เอ้ย
โทรไปแจ้ง
เออโทรไปแจ้งมันเลยป๊าป๊า เอา เอาออกจากระบบเฉยตุ้ยเลย
ฮัลโหลครับ เอ่อขอแจ้งเอ่อแอป หน่อยครับมันเอ่อตัดผมออกจากระบบอ่ะ ใช่ผมสุรัตน์ศักดินีครับ ครับ ครับ อ่าพอผมเข้ารอบที่สองมันบล็อกผมเลย อ่ามันขึ้นครั้งแรกอ่าผมเข้าไปว่าจะเช็คยอดมันขึ้นว่าผม เอ่อไม่ไม่เข้าใช้มา เกินสองนาที ระบบมันขึ้นเอาเอาเอ่อคุณได้ออกจากระบบไปแล้ว
ได้ตัดออกจากระบบ
อ่า แล้วผมปลดตามที่บอกแล้วก็เข้าไปอีกที แอปมันบล็อกแล้วแล้วเข้าอะไรไม่ได้เลย ครับ ครับครับ รหัส